Ohayo Tokyo Drama Studio ของ New National Theatre Tokyo นี้เป็นโครงการที่สนับสนุนโดยรัฐนะครับ โดยเขาเปิดรับสมัคร เยาวชนตั้งแต่อายุ 18 จนถึง 30 ปีจากทั่วประเทศเลยนะครับ สอบคัดเลือกเข้ามาปีหนึ่งก็รับได้แค่ 12-15 คน โดยนักเรียนเหล่านี้จะได้รับทุนครับให้มาเรียนการแสดงในโตเกียวนี้เป็นเวลาถึง 3 ปีโครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่ปี
ด้วยกัน
2000 แล้วนะครับ โดยทำการที่ตึกแห่งนี้ เป็นตึกเก่านะครับ ที่เคยเป็นโรงเรียนอนุบาลมาก่อน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า ด้านนี้เป็นสำนักงานนะครับ แล้วก็ด้านนั้นก็จะขึ้นไปสู่ Studio ต่างๆ ขึ้นไปชั้นบนก็จะเป็นห้องเรียนห้องเลคเชอร์ เป็นห้องทำงานที่สะอาดมากครับ ตอนนี้ขึ้นมาชั้นที่2นะครับ ซึ่ง เป็น lecture room นะครับ เป็นที่ที่เขาฝึกเรียนนั่ง เรียนละครกัน
This is another room,
Another lecture room, right? อ๋อ 大丈夫大丈夫
お疲れ様です。
พวกเขากำลังซ้อมละครกันอยู่ครับ
そう言われるとまた。
Drama Studio แห่งนี้จึงเป็นฝันหนึ่งของวัยรุ่นหนุ่มสาวทั่วประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่ฝันว่าจะได้เป็นนักแสดงมืออาชีพ โดยผ่านการฝึกฝนอย่างเป็นระบบ นักแสดงที่มีคุณภาพ มีความจำเป็นไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าบทละครดีๆ หรือการกำกับการแสดงเยี่ยมๆ พื้นฐานจำเป็นเหล่านี้ล้วนมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาศิลปะการละครร่วมสมัยเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งก็หวังนะครับว่าวันหนึ่งในบ้านของเราจะมีโครงการแบบนี้ซึ่งดำเนินการโดยรัฐบ้าง